ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ดรสุดารัตน์สุขสมบูรณ์นะคะ ทำหน้าที่ของโครงการคือเป็นนักวิชาการประจำโครงการนะคะ โครงการที่เราดำเนินการอยู่ก็คือโครงการพหุวัฒนธรรมร่วมลดปัจจัยเสี่ยงหลักต่อสุขภาพและสังคมเพื่อสุขภาวะคนใต้ค่ะ
ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็ผมเรืองชัยช่วยจันทร์นะครับ ในฐานะมาแทนผู้ประสานงานภาคใต้คุณไพรัตน์วัฒนกุลนะครับ ซึ่งติดภารกิจนะครับ มาในโครงการพหุวัฒนธรรมร่วมลดปัจจัยเสี่ยงหลักต่อสุขภาพและสังคม เพื่อสุขภาพภาวะคนใต้ครับ
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับกับผมนายวรวุฒิเพชรทองครับ เป็นตัวแทนคุณครูจากโรงเรียนประทีปศาสตร์อิสมาอิลอนุสรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชครับผม แล้วก็มากับท่านหนึ่งก็คือ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ผม นายเจนวิทย์คงคาลิมีนครับ เป็นผู้แทนผู้บริหารนะครับ โรงเรียนประทีปศาสตร์อิสมาอิลอนุสรณ์ครับ
อ่าเราก็ได้รับอามานะหรือว่าความรับความรับผิดชอบใช่ไหมให้ได้รับให้อ่ารับการจัดกิจกรรมในโครงการ พหุวัฒนธรรม เสริมสร้างศักยภาพชุมชน ลดปัจจัยเสี่ยงเพื่อสุขภาพที่ดีของชาวภาคใต้นะครับ
โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะครับ เป็นการตอบสนองความต้องการของโรงเรียนด้วย เพราะว่าโรงเรียนของเราเป็นโรงเรียน สอนศาสนาควบคู่กับสามัญ และก็มีความต้องการที่จะให้นักเรียนมีคุณลักษณะที่ดีอย่างน้อย สามประการก็คือ หนึ่ง มีจิตวิญญาณที่สูงส่งนะครับ มีคุณธรรม ในเรื่องของความศรัทธานะครับ ในเรื่องของหลักธรรมคำสอนของศาสนา ประการที่สองก็คือให้มีสติปัญญาที่ดีนะครับ มีความรู้รู้ในวิชาต่างๆนะครับ และก็ประการที่สามก็คือเรื่องของสุขภาพต้องดี คนเราเด็กเราเยาวชนไทยเราถ้าเกิดว่ามีจิตวิญญาณที่ดี มีสติปัญญาที่ดี มีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์เนี่ยจะเป็นคนเขาเรียกว่าเป็นคนที่มีคุณธรรมและคุณภาพในอนาคต เพราะฉะนั้นจุดประสงค์ของโรงเรียนในการสร้างเยาวชนคนรุ่นใหม่ของสังคมของประเทศไทยเรานี้นะครับ กับนโยบายหรือแผนงานของสสสในเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกันและสามารถที่จะเอื้อต่อกันได้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยยินดีที่จะร่วมโครงการต่างๆของทางสสสในเรื่องของการรณรงค์การเลิกสูบบุหรี่หรือยาเสพติดทุกชนิดนะครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ กับผมนายมานัส ดาราไกตัวแทนจากโรงเรียนอันมุฮิดีน ตำบลนาเคียน อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ผมนายกิติมุสอนนะครับ เป็นครูและก็เป็น ผู้ดูแลโครงการนี้จากโรงเรียนมวยเช่นกันครับ
ครับก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ โดยปกติแล้วโรงเรียนมุฮิดีนนะครับก็มีการจัดโครงการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดเสมอมานะครับคณะคุณครูและก็หลายๆท่านนะครับได้คิดร่วมกันว่าเราจะจัดกิจกรรมอะไรนะครับแล้วก็ตกผลึกอยู่สี่กิจกรรมดังต่อไปนี้นะครับประการที่หนึ่งก็คือการเสวนานะครับออนไลน์ นะครับระหว่างคุณครูผู้ปกครองและก็นักเรียนในระดับมัธยมศึกษากิจกรรมที่สองนะครับที่เราจะจัดกันก็คือเรื่องของการลงพื้นที่นะครับเพื่อที่จะไปพบกับผู้ปกครองนะครับที่ มีการสูบบุหรี่นะครับและหรืออาจจะมีนักเรียนนะครับที่สูบบุหรี่ด้วยเนี่ยนะครับเพื่อที่จะไปพูดคุยและก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้และก็สร้างความคิดตระหนักร่วมกันว่าบุหรี่มีพิษโทษอย่างไรบ้างนะครับโครงการที่สามนะครับก็คือโครงการออนไลน์นะครับก็คือการจะทำวิดีโอสั้นนะครับหรือเรียกว่า TikTok นะครับสั้นๆประมาณสักห้าสิบวิหรือหนึ่งนาทีนะครับเพื่อที่จะให้เข้าถึงกับกลุ่มเป้าหมายได้ดียิ่งขึ้นนะครับที่สี่นะครับก็คือสายด่วนนะครับสายด่วนออนไลน์อันนี้ก็จะเปิดคล้ายๆกับเป็น Messenger หรือ Facebook ออนไลน์นะครับแล้วก็จะมีการตอบ ตอบคำถามนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงหรืออาจจะมีใครที่เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับเราก็สามารถที่จะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้ตลอดเวลานะครับอันนี้ก็จะเป็นโครงการที่เราจะทำกันต่อเนื่องนะครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ ครูไอเดียพิศวรรณกุเซงนะคะในฐานะผู้ประสานงาน เครือข่ายรปนปลอดบุหรี่ในโซนนครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานีและชุมพรค่ะในฐานะผู้ประสานงานโครงการก็รู้สึกประทับใจแล้วก็อยากให้การขับเคลื่อนโครงการนี้นะคะ เป็นไปอย่างต่อเนื่องและก็ภายใต้ข้อจำกัดอย่างที่เรียนก็ถ้าพูดถึงเรื่องของงบประมาณก็จะสังเกตว่าแต่ละโรงเรียนก็พยายามที่จะ ประสานงานกับเครือข่ายอื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นชุมชน ไม่ว่าจะเป็นส่วนท้องถิ่นท้องที่แล้วก็หลายเรื่องเนี่ยท่านอาจารย์ท่าน ท่านเจ้าคุณก็ได้กรุณาแนะนำว่าควรจะแสวงหาความร่วมมือกับเครือข่ายอื่นๆอย่างไรเพื่อขับเคลื่อนโครงการนี้ให้เป็นประโยชน์ต่อสถาบันการศึกษาต่อชุมชนและโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับตัวเด็กหรือตัวเยาวชนให้มากขึ้นค่ะ